สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ ไปทำงานอีกแล้ว ขึ้นรถกันค่ะ
Itäkeskuksesta. Metro kulkee Puotilaan asti normaalisti.
เม สองป้าย
Lisätiedot osr.fi kautta
ขึ้นรถแล้วค่ะ ขึ้นรถแล้ว ว่างเหมือนเก่า ไปละฟินแลนด์วันนี้ดีดีค่ะ แดดออกจ้าเลย ข้างนอก บรรยากาศอากาศข้างนอกแดด ลงแล้วค่ะ พี่ต่อ ลงแล้วค่ะ ลงรถแล้ววันนี้อากาศดีดี ดูอากาศสิ ชอบมาก